하나 둘 셋
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
สวัสดีครับทุกคน สบายดีไหมครับ วันนี้เราจะ พูดเรื่องที่ตกใจที่ประเทศไทย
อ่า
ตอนแรก นี่เป็นน่าจะข้อที่สี่ใช่ไหมครับครั้งที่
วิธีที่สี่
วิดีโอที่สี่
ใช่ใช่
จริงๆเราตกใจบ่อยมากใช่ไหมครับก็บางคนบอกว่าอ้าวทำไมตกใจบ่อยมากหัวใจเราก็ ไม่เคยดีนะครับ
อ๋อ <laughs> ก็เลยตกใจบ่อยใช่
ไม่สบายดีก็ตกใจบ่อยมาก ตกใจบ่อย
อ่า
ขอเข้าใจให้หน่อยครับ ข้อที่หนึ่ง ใส่ถุง
เออใช่
พลาสติก ถุงพลาสติก จริงๆตอนแรกที่เซเว่นก็ทุกคนชอบใส่ถุงมาก
ถ้าเสือลูกอมมัน เล็กเล็กเล็กก็ใส่ถุงใหญ่มาก
ๆเล็กๆใช่
อ๋อเบียร์ก็มันอะไรนะใส่ถุง สองรอบสามรอบ
ใช่
เนาะ
ที่เกาหลีก็ใช้แบบนี้ไม่ได้เพราะจากตอนเด็กๆแล้วที่ตลาดก็
ไม่ได้ อืม
โคลาก็ใส่ถุงแล้ว
คนละใส่ถุง
โคลาใส่ถุง
ไม่ใส่ขวด
ใช
ไม่ใช่ไม่ใช่แก้ว
่ ใช่ใช่ใช่เขายังไม่เคยดื่มผมก็เคยดื่มแต่จริงๆอร่อย <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมอร่อยรู้สึกว่าอร่อยกว่า
โอ้
อ๋อ แล้วก็ซุปร้อนก็ใส่ถุงด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ที่เกาหลี คิดแบบนี้ไม่ได้เลยแต่ว่าตกใจอีกครั้งตอนมกราคม 2012
2020
2020ขอโทษครับเมาครับรัฐบาลไทยบอกว่าห้ามใช้ถุงพลาสติก
อ่า
แต่จริงๆผมหลังจากฟังก็ผมคิดว่า ก็ ถ้ารัฐบาลบอกแบบนี้แต่ก็เซเว่นก็ให้ได้
อ่าใช่ใช่ก็คิดเหมือนกันนะครับว่ามันโอ้โอเครัฐบาลประกาศแล้ว แต่จริงๆทุกคนก็ทำอย่างนั้นหรือเปล่า
ใช่
จะไม่ใช่หรือเปล่า
ใช่
แอบใช่หรือเปล่า
ใช่
แต่จริงๆไม่ให้แล้ว
โอ้ไม่ทันแล้วแล้วตกใจอีกครั้งเพราะว่าคนไทยบางคนที่เซเว่นเขาใช้กระเป๋าเล็กมาก บางคนใช้นี่อะไรนะ
นี่คืออะไร
ถ้วยใหญ่ๆ
อ๋อ อันนั้นสำหรับ อะไรนะ
ทำนะ แล้วก็บางคนก็นี่เป็นกระเป๋าในเล่นเกม PUBG ใช่ไหมครับกระเป๋าสาม แล้วบางคนใช้คัตด้วย
อ๋อ
แต่ผมจริงๆอยากรู้ว่าเขาคัตนี่มาจากอะไรหรอโอ้เก่งมากตลกมากๆแล้วจริงๆเรื่องนี้มีชื่อเสียงในเกาหลีด้วย ในเกาหลีเข้าด้วย
อ่าใช่
ข้อที่สอง รัฐบาลทหาร ตอนผมมาประเทศไทยตอนแรกก็ นายกเป็นคุณยิ่งลักษณ์
อ๋อ
แต่อะไรนะประมาณ6 ปีก่อน7 ปีก่อนก็เปลี่ยนเรียนไป
รัฐบาลทหาร
รัฐบาลทหาร ตอนนั้นตกใจมากเพราะว่าทหารเดินในทั้ง ถนน แล้วมีแทงค์ด้วย
แทงด้วย
ที่ถนน ตกใจมากเพราะว่าตอนสมัยก่อนก็เคยมีประสบการณ์แบบนี้แต่ผมยังไม่เคยเห็นแบบนี้ที่เกาหลีแต่แบบนี้เห็นที่ประเทศไทยก็ตกใจมาก
อืม
ประมาณคุณพ่อคุณแม่ตอนเด็กๆก็มีแบบนี้
ใช่ใช่ใช่เคยได้ยินนะครับ
ใช่ก็คิดว่าถ้ารัฐบาลทหารก็กลัวมากเพราะว่าที่เกาหลีตอนรัฐบาลทหารกลัวมากๆถ้าผมยาวๆแบบนี้ก็ที่ถนนตำรวจเจอตำรวจก็ตัดผมเลย
เขาให้บริการเป็นฟรีนะครับ
ใช่
<laughs> อ๋อจริงๆมันอ๋อ
ใช่
ซีเรียสมาก
ซีเรียสมาก
แล้วก็ผู้หญิงก็ใส่กระโปรงมันสั้นๆอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
ก็ ถ้าสั้นๆก็ ตำรวจผู้หญิงจับ แล้ว โดนกลับบ้าน
อ๋อบังคับให้กลับบ้าน
ใช่ใช่ที่ข้างนอกไม่ได้เลยไม่ใช่นักเรียนนะครับทุกคนอ๋อ
ใช่ใช่
ทุกคน แล้วที่โรงเรียนก็ เรียนเกี่ยวกับทหารด้วย
อ่าใช่เคยได้ยินนะครับ
ตอนนี้เกาหลีไม่เรียนเกี่ยวกับทหารตอนนักเรียนกับนักศึกษาด้วยที่มหาวิทยาลัยไม่มีเลย
ใช่ใช่
เออ
แต่ต้องเป็นทหาร
ใช่ต้องเป็นทหารแต่ว่ารู้สึกว่าตอนนี้ประเทศไทยก็รัฐบาลทหารแต่รู้สึกว่าก็อิสระกว่าของรัฐบาล ทหารเกาหลีแต่ว่าบางคนบอกว่าก็ ไม่ดีเลยไม่ดีเลยแต่จริง
ไม่ชอบ
ไม่ชอบแต่จริงๆเราเป็นต่างชาติใช่ไหมครับก็ไม่รู้
อืม
ไม่รู้สมัยก่อนเป็นยังไง จริงๆน่าจะ บางคนไทยอยากพูดเรื่องเกี่ยวกับนี้เยอะๆใช่ไหมครับแต่ เราพูดเยอะๆไม่ได้เลยเพราะว่าเราเป็นคนต่างชาติ
ใช่
อันตรายมาก ข้อที่สาม วัฒนธรรมบริษัท
วัฒนธรรมบริษัทที่เกาหลีกับไทยต่างกันยังไงใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่
ก็คือผมก็ ตอนที่ผมเข้าออฟฟิศนะครับ
อืม
ก็ปกติที่เกาหลีก็ ถ้าผมเรียกหัวหน้า
อืม
ก็ต้องเรียกว่าเป็น อะไรนะ assistant manager role
อืม
manager role
ผู้จัดการ
ผู้จัดการ role ยังไงก็ต้อง เรียกอะไรนะ คือตำแหน่งด้วย
ใช่
แต่ที่ไทยก็ทุกคนก็เรียกว่าพี่
อืมพี่โล
หรือหรือ
น้อง
เรียกชื่อเฉยๆหรือว่าน้องชื่อ
ใช่ เออ
น้องโลพี่โล
เออใช่ใช่
อย่างนี้
อืม
ก็ตอนแรกก็มัน รู้สึกว่ามันแปลกมากนะครับ
ใช่ที่บริษัทเกาหลีแบบนี้ไม่ได้เลย
ไม่ได
เออ้ไม่มีมารยาทเออ แต่ว่าบริษัทไทยส่วนใหญ่ทำแบบนี้แล้วตกใจมากๆเออ
อืม ตอนแรกก็ตกใจตอนนี้ก็แบบโอเคอยู่แต่
ตอนนี้โอเคอยู่เออ
อ๋อแต่ตอนแรกก็แบบอันนี้ได้หรือเปล่า
ได้หรือเปล่าเออแต่คุณชอบพี่น้องกันดีกว่าใช่ไหม
ใช่ใช่ก็
รู้สึกว่าสนิทกัน
อืมรู้สึกว่าสนิทกันสบายกว่า
เออรู้สึกว่าสนิทกันเออ เออก็เพราะฉะนั้นคิดว่าคนไทยชอบไป เที่ยวกับ
บริษัท
ใช่
อ่า
เอาทิ้ง
ใช่ใช่ชอบมาก
เออชอบมากก็ตกใจมากๆเพราะว่า ปกติคนเกาหลีไม่เคย ไม่ชอบเลย
อืม
ไปกินหรือว่าเที่ยวกับพนักงานบริษัทด้วย ก็บางคนคิดว่าก็โอเคแต่ส่วนใหญ่มีความเครียดด้วย
ใช่
แต่ประเทศไทยไม่มีแบบนี้ก็ใช่ไหม ก็ตื่นเต้นมาก
ตึ๊ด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 
เออถ้ามีฮาโลวีน
งานแต่งตัวมันเป็นฮาโลวีน
ใช่ก็รู้สึกว่าทุกคนจริงๆตื่นเต้นมาก
อืม
เออก็ตลกด้วย
ใช่
เออจริงๆผมคิดว่าวัฒนธรรมบริษัทของประเทศไทยจริงๆดีมากใช่ไหม
อืมดีครับ
เออดีมาก ข้อที่สี่น่าจะยิงปืนน้ำ ยิงปืนน้ำในห้องน้ำ
อ่า
ในห้องน้ำยิงปืนน้ำ
ปืนฉีดน้ำ
เอาสำหรับตูดเออ ปืนชีพปืนชีพน้ำสำหรับตูดความสะอาดเออความสะอาดตูดเออ
<laughs> ปืนฉีดน้ำ <laughs>
ผมก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าอย่างไงดี
อ๋อ
ที่ชักโครกใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องเรียกว่าอะไร
เออ ผมอยู่ที่ประเทศไทยกำลังจะ8 ปีก็แต่ยังไม่รู้เรียกว่ายังไง
อ๋อ
<laughs> ตอนแรกคุณผู้พักคิดว่านี่เป็นสำหรับอะไร
สำหรับความสะอาดห้องน้ำนะครับ
ใช่ใช่ผมก็เหมือนเดิมนะครับน่าจะคนเกาหลีส่วนใหญ่คิดแบบนี้นะครับนี่เป็นสำหรับ
ก็คิดว่ามันเป็นสำหรับความสะอาดห้องน้ำแต่มันทำไมไม่แรงแต่จริงๆอันนี้สำหรับ
ความสะอาดห้องน้ำ
อะไรนะความสะอาดอะไรนะตุ๊ด
เออสำหรับตุ๊ดเออ
หลังจากอุจจาระ
ใช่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 หลังจากอุจจาระขี่
<laughs>
ขี่ออกหลังจากออกขี่อ่า
แต่คุณรู้ใช่ไหม
ก็ ตอนแรกจริงๆผมไม่อยากใช้เพราะว่ายังไม่เคยใช้แบบนี้
ใช่เหมือนกันนะครับ
เออ
แล้วก็ตอนนี้ก็ไม่ใช้อยู่
เอาเหรอแต่ผมก็ใช้อยู่เออ
อืม ใช้อยู่ ดีไหม
คิดว่าดีนะครับ
โอ้
อ๋อเพราะว่าถ้าใช้ก็ กระดาษทิชชู่อย่างเดียวก็รู้สึกว่า
โอ้
ยังไม่สะอาดใช่ไหมเออคน สกปรกมาก อ๋อ
<laughs>
ตูดของเขามีขี้ด้วย
โอ้เย่
ขี้นิดเดียว โอเค วันนี้เราพูดเรื่องที่ ตกใจตอนแรกมาประเทศไทย แล้วในอนาคตก็ถ้ามีเรื่องตกใจอีกครั้งก็เราจะ ให้ดูนะครับ
ให้วิดีโออีกครั้ง
อีกครั้งนะครับ
ได้
โอเคเจอกันครั้งหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ